ตอนนี้นะคะ Fender ก็จะมา test สัญญาณของ Lark Max Duo Black นะคะ แบรนด์เขาบอกว่านะสามารถส่งสัญญาณได้ถึง 250 เมตรนะคะ แต่วันนี้เราจะ test กันประมาณ 200 เมตรนะ โดยการที่ Fender จะเดินไปตลอด แล้วก็มือปิดบ้างหันข้างบ้างหันหลังบ้างนะคะ จะ test ว่าสัญญาณชัดหรือเปล่านะคะ เราก็จะเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Fender จากทาง Zoom Camera นะคะ วันนี้ Fender จะมารีวิวตัวไมค์จากทาง Hollyland ค่ะ ไมค์ตัวใหม่ของทาง Hollyland นะคะ มีชื่อว่า Lark Max Duo Black นะ ถ้าทุกคนคุ้นเคยเสียงที่ฟังอยู่นี้นะคะ ก็มาจากเจ้าน้องตัวนี้ค่ะ ไมค์ Hollyland Lark Max Duo Max นะคะ มาด้วยแพ็กเกจที่กระทัดรัดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ที่เราสามารถหิ้วไปตัวเดียวก็คือจบเลยทุกคน แล้วเราก็จะมาเปิดให้ดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ข้างในของเขาก็จะมีเคสมาให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วจริงๆเขาก็มีสายมาให้อยู่ช่วงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูว่ามันมีสายอะไรที่ให้เรามาบ้าง ซึ่งจะบอกว่าน้องตัวนี้ดีมากๆเลย เพราะว่าเขาให้สายที่สามารถใช้กับอุปกรณ์ทุกอย่างได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ โทรศัพท์ หรือว่าจะเป็นในกล้องก็สามารถตอบโจทย์ทุกสายฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็นสายคอนเทนต์ live streaming นะคะ หรือว่าผลิตสื่อการสอนออนไลน์ หรือว่าจะเป็นสายคอนเทนต์ดาว TikTok ที่ชอบร้องเพลงก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ก่อนอื่นนะก็ต้องบอกก่อนว่าในเคสเขานะคะ ข้างในก็คือจะมีไมค์นะคะ 1 ตัวรับ 2 ตัวส่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราใช้ 1 ตัวรับอยู่ที่กล้องเรานะคะ แล้วก็ตัวส่งที่ 1 ก็คือที่ Fender นะคะ แล้วก็อยู่ในเคสของเขาอันนี้นะคะ Hollyland Lark Max Duo Black นะคะ เขาก็จะมีนะคะ Charging Case นะคะ แล้วก็มีนะคะ Type C นะคะ to Lightning ก็คืออาจจะต่อกับมือถือได้นะคะ แล้วก็ USB A to USB C cable นะคะ มี Type C to Type C ด้วยค่ะ แล้วก็มีน้องขนปุยๆนะคะ Furry Windshield นะคะ สามารถป้องกันเสียงลมได้ จะบอกว่าเมื่อก่อนเคยแบบไม่ใส่นะ แต่พอใส่แล้วว่ามันอีกแบบอีกเลเวลหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูนะคะว่าเสียงตอนใส่แล้วไม่ใส่เป็นยังไง อันนี้ก็คือ 3.5 TRS to 3.5 TRS คือเขาอ่ะข้อดีของตัวนี้คือเขาให้สายเรามาครบเลยหมายถึงว่าซื้อตัวเดียวก็คือสามารถใช้งานได้ทุกงานเลย บางทีเราต้องการต่อกล้องก็ต่อกล้องได้ บางทีเราต้องการแบบต่อจากมือถือก็ต่อจากมือถือได้เลยค่ะจะบอกว่าตัดเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะล่าสุด Fender ไปลองใช้ในงานเปิดตัวมาแบบว่าเสียงเพลงดังมากๆนะแต่ว่าพอแบบมาดูฟังเสียงทีหลังแล้วคือแบบว่าไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย จะบอกว่าเจ๋งมากๆเลยค่ะ ในตัวเคสของเขานะคะ ถ้าเปิดมาก็จะบอกว่าเขาอะเคลมมาว่ามันให้ความรู้สึกของความแบบ soft touch อันนี้บอกไม่ได้นะคะ ต้องไปสัมผัสเอง แต่ Fender รู้สึกว่ามันมีความแบบ feel ดีในการได้จับเคสของมันอะบอกไม่ถูกดีไซน์เป็นแบบนี้เลย คือหน้าตาน้องแกใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าในตัวรับนะ หน้าจอเขาแสดงผลได้แบบว่ามีสีสันสดใสมากๆเลยนะคะ เขาเคลมว่าใช้งานได้ยาว 9 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ 2 ตัวส่งนะคะ สามารถใช้งานได้ยาว 7.5 ชั่วโมงนะคะ แล้ว overall ในการชาร์จเคสเนี่ยนะคะทำให้เราสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวถึง 22 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ Hollyland Lark Max Duo Black นะคะ Studio Audio at your fingertip นะคะ เป็นระบบไมโครโฟนแบบไร้ไวเลียไร้สายแบบ all in one นะคะ พร้อมเทคโนโลยีการตัดเสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อมขั้นสูงสุดนะคะ ก็คือ Environmental Noise Cancellation ค่ะ จะบอกว่ามีเทคโนโลยีของ Max Timbre นะคะ ในการประมวลเสียงให้ได้เสียงที่มีคุณภาพที่สุดในการใช้งานนะคะ เพิ่มความชัดเจน ความลึก และความสมบูรณ์ของเสียงด้วยค่ะ Hollyland Lark Max เข้ามาด้วย 2 ตัวส่งนะคะ หรือว่าทุกคนจะสามารถซื้อในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันเป็นตัวโซโล่นะคะ มันมี Duo Black Duo Black จะมาพร้อมเคสแบบนี้ แต่ถ้าตัวโซโล่จะมีแค่ 1 ตัวรับ 1 ตัวส่งเนาะ สามารถเลือกได้ตามสไตล์ที่คุณต้องการเลย แต่ว่าเป็น Fender นะ แนะนำให้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าซื้อเป็น Duo Black ดีกว่าค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าราคาของตัวโซโล่เนี่ยมันจะอยู่ที่ 7,900 แต่ว่าตัวที่เป็น Duo Black ที่มันมี 2 ตัวส่งเนี่ยอยู่ที่ 11,000 บาท ซึ่งราคาต่างกันไม่มาก แนะนำว่าให้ซื้อที่มี 2 ตัวส่ง แบบบางทีเราอาจจะทำคอนเทนต์แบบอ่ะขอให้มีเพื่อนอีกสักคนนึง เราก็ทำคอนเทนต์ได้ง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้กลับมาพูดที่ในเรื่องของตัว Hollyland นะคะ ตัวส่งเขานะคะ มีความจำในนี้นะคะ อยู่ที่8 GB หมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปอัดคลิปแค่ในหน้ากล้องเดียวนะคะ เราสามารถอัดคลิปในตัวน้องเขาได้เลยนะ ซึ่งมันแยกกันด้วยนะ ตัวนี้ก็มี8 กิก ตัวนี้ก็มี8 กิก จะบอกว่ามันเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ บางทีแบบในกล้องเราอัดมาแล้วเสียงแบบมันอาจจะขรุขระหรือไม่ดี เราก็สามารถเอาไฟล์จากตัวนี้ไปใช้งานได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยที่ Fender ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในตัวของน้องเขาอะมีความดีไซน์ตรงที่ว่าเขามีแม่เหล็กมาจากด้านหลังเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องว่าแค่หนีบปกคอเสื้ออย่างเดียวอีกต่อไป เราสามารถแปะตรงไหนของเสื้อก็ได้ เราจะแปะตรงแขนเสื้อก็ได้ หรือว่าแปะตรงนู้นตรงนี้นะ โดยการที่แม่เหล็กของเขาก็จะหนีบตรงนี้เข้าไปแน่นมากๆค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเขาเนาะ อันนี้ก็คือระบบในตัวไมค์นะคะ เรากดเมนูปุ๊บ เราก็จะเข้าไปเจอ Record Mode นะคะ Record Mode เขาก็จะแยกได้เป็นทั้ง Stereo แล้วก็ Mono นะคะ Mono ก็จะเป็นเสียง2ลายแบบในด้าน Post Production นะ สามารถทำเสียงต่อได้ ก็คือแบบบางทีเรามีพิธีกร2คนแล้วคนนึงพูดไม่เท่ากันน่ะ เราก็สามารถแบบว่ามาปรับเสียงที่หลังได้เนาะ แล้วก็มี Safety Track นะคะ ออกจากโหมดนี้ก็จะเจอ Mix Setting นะคะ Mix Setting ก็จะเจอ Mix Gain นะคะ แล้วก็ปรับความของไมค์ได้ทั้ง2ตัวนะคะ ไมค์ Mix 1 กับ Mix 2 นะคะ แล้วก็ Auto Record นะคะ ก็คือเปิดได้ว่า Off ปิดหรือ On เปิดนะคะ แล้วต่อจากนั้นก็จะเป็น Auto Off นะคะ ก็คือทุกๆกี่นาทีให้มันดับนะ 15 นาทีหรือว่าไม่ให้มันดับเลย LED Brightness นะคะ ก็จะเป็นแบบ normal หรือว่าเป็น low ได้ค่ะ อีกอันนึงก็ storage นะคะ ก็คือก็ที่บอกว่าในไมค์เขานะคะ มีสามารถอัดได้8 กิกะไบต์นะคะ แล้วก็สามารถดูได้ว่าเราอัดไปแล้วหรือเปล่าในตัวไมค์ที่1 หรือไมค์ที่2นะคะ มันสามารถอัดแยกได้โดยที่มันไม่จำเป็นต้องอัดผ่านในกล้องเนาะ โอเค โหมดต่อไปก็คือโหมด Phone Speaker นะคะ Off ปิด On เปิดได้ แล้วก็โหมด EQ นะคะ เป็น Hi-Fi Low Cut หรือว่า Vocal Boost นะคะ สามารถปรับได้เหมือนกัน แล้วก็ System Setting นะคะ ก็จะมี Pairing หรือว่าจะเป็น Brightness ของหน้าจอ แล้วก็ Upgrade Mode หรือว่า Date Time Language นะคะ Factory Reset Version Info ก็มีไปนี้เนาะความพิเศษของมันก็คือสามารถแยกไมค์1ไมค์2ได้เลยเนี่ย เนี่ยไมค์1ไมค์2เราสามารถปรับแยกได้ไมค์1เราไม่ได้เปิดก็เลยจะไม่เห็นไมค์2เปิด พอเรากดปิดปุ๊บถ้าสังเกตนะไมค์จะเป็นสีแดงเลย นี่เห็นปะ ไฮเทคมากว่ะ Hollyland เนี่ย แล้วก็ Record นะคะ อันนี้สามารถ Record ได้ที่นี่เลย
หรือว่ากดที่ไมค์ได้ด้วย
หรือกดที่ไมค์ได้ โอเค อันนี้เราขอเปิดเสียงก่อน เรากด Record
ตอนนี้นะคะเฟนเดอร์ก็ออกมาข้างนอกเพื่อจะ test ไมค์นะคะ เวลาที่แบบว่าอยู่ข้างนอกเราได้ใช้งานจริงๆ มีเสียงรบกวนเนี่ย เสียงเพื่อนกำลังเมาส์ chit chat chit chat เนี่ยว่ามันเข้าไมค์ไหมนะคะอันนี้ใช้ระบบตัดเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันมีลมมาเราก็อยากลองใช้น้องฝนเนี่ยว่าใช้แล้วนะคะ จะตัดเสียงลมได้ประมาณไหนโอเคขออนุญาตใส่ไปนะคะ อันนี้เราอยากหนีบไมค์เลยเนาะ จะได้รู้ว่าเราพูดประมาณนี้เสียงประมาณไหนเสียงเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหมคะ เราจะพูดแบบเดิมเลยนะคะโอเค ตอนนี้นะคะเรากำลัง test ไมค์ Lark Max Duo Black นะคะ ใครจะซื้อได้ก็คือมี 1 ตัวรับ 2 ตัวส่งในราคา 11,000 บาทนะคะ ซื้อได้ที่ Zoom Camera นะคะ ไม่ว่า Everything Jingle Bell เกี่ยวกับอุปกรณ์กล้องทุกคนสามารถช้อปปิ้งได้ที่ Zoom Camera นะคะ
ตอนนี้นะคะ Fender ก็จะมา test สัญญาณของ Lark Max Duo Black นะคะ แบรนด์เขาบอกว่านะสามารถรับส่งสัญญาณได้ถึง 250 เมตรนะคะ แต่วันนี้เราจะ test กันประมาณ 200 เมตรนะ โดยการที่ Fender จะเดินไปตลอด แล้วก็มือปิดบ้างหันข้างบ้างหันหลังบ้างนะคะ จะ test ว่าสัญญาณชัดหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเทียบกับตัว DJI นะคะ โอเค เราก็จะเริ่มกันเลยนะคะ ถ้า 200 เมตรนี่เราก็วัดตามระยะใน Google Map ไปแล้วนะคะ จะอยู่ขอบเลย ตอนนี้ได้อยู่ไหมคะ เสียงได้อยู่นะคะ มือปัดได้ไหมจ๊ะ โอเคค่ะเราจะหันหลังอ้าวมีรถมานะคะ เราก็จะเดินกลางถนนไม่ได้นะคะโอเคได้ยินอยู่ไหมคะ หันหลังได้ยินไหมหันหลังก็ได้ยินนะ โอเค เดินไปเรื่อยนะคะ กระตุกแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะถ้าระยะนี้ก็เริ่มกระตุก ระยะนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50 นะคะ 50 ได้อยู่ไหมโอเค เสียงดีเนาะ เอามือปัดปัดได้ยินไหมคะ มือปัดปัดได้ยินนะหันข้างได้ยินอยู่ไหมโอเค หันหลัง ดาดาตัวนี้นะคะ Fender Review Lark Max Duo Black นะคะ ระยะอยู่ตอนนี้ประมาณ 100 แล้วนะคะ จะโดนหมากัดหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยนะคะโอเค ระยะตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงแล้วนะคะ ถ้าหันหลังในระยะนี้นะคะ ระยะนี้ตอนนี้อยู่ที่ 150 เมตร ไม่น่าเชื่อนะคะ เพราะเราจะต้องเดินไกลมาก ได้ยินอยู่ไหมจ๊ะ ได้ยินอยู่โอเคมือปิดก็ไม่ได้ยินเนาะ โอเคค่ะนี่นะคะอันนี้ต้องถามอีก 160 จะพูดนะคะ ตอนนี้ Fender Review Lark Max Duo Black นะคะ จะบอกว่าไมค์ตัวนี้นะคะ เขาเคลมว่าสามารถใช้ระยะสัญญาณได้ถึง2เมตร 100 เมตรเรา เคียงกับตัว DJI นะคะแล้วก็จะเลยขออนุญาตวิ่งมาเท่านี้นะคะ เราจะบอกว่าระยะไกลมากๆ ตอนนี้ก็มีรถผ่านนะคะ ไม่แน่ใจว่าสัญญาณยังดีอยู่ไหมนะคะ คนแปลกอยู่ที่ โอเค ตอนนี้นะคะเฟนเดอร์ยืนอยู่ 200 เมตรแล้วนะ จะเอามือป้องได้ยินไหมมือป้องตอนนี้หันข้างนะ แล้วก็ โอเค ตอนนี้ก็ 200 เมตรแล้วเฟนเดอร์กำลังจะวิ่งกลับนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็วิ่งไป ไม่ไป ตอนนี้นะคะเฟนเดอร์ก็จะรีวิวไมค์ wireless ของ DJI นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสัญญาณเขารับได้ไกลถึง 200 เมตร ที่เฟนเดอร์ compare ตัวนี้เพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ใกล้เคียงกับ Hollyland นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแม่เหล็กข้างหลังโดยที่เราไม่ต้องหนีบเนาะที่มันสามารถหนีบกับเสื้อได้ แล้วก็สามารถอัดในตัวได้ แล้วก็มีเคสชาร์จเราคิดว่าคล้าย ๆ กันเลยเรื่องดีไซน์ เลยจะลอง test สัญญาณดูอ่ะเดี๋ยวเฟนเดอร์จะลองเดินนะคะ ให้ถึง 200 เมตรระยะเดียวกันเลย ปิดได้เลยค่ะพี่น่ารักมากขอบคุณค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเฟนเดอร์ก็เดินอยู่น่าจะประมาณ ยังไม่ถึง 10 เมตรนะคะ สัญญาณดีอยู่ไหมจ๊ะ โอเค มือปัดปัดก็ไม่เป็นไรเนาะหันข้างก็ไม่เป็นไร แล้วลองหันหลังล่ะ โอเค 1 2 3 4 5 ได้อยู่ไหม หันหลังได้ไหม หันหลังได้อยู่ โอเคอ่ะเฟนเดอร์จะเดินไปนะคะ ส่วนใหญ่นะคะไมค์จะมีปัญหาเวลาหันหลังจะไม่ค่อยได้ยิน ไหนเวลาไม่ได้ยินทำมือไงทำมืออย่างนี้ได้ปะเออ จะได้รู้ โอเค ตอนนี้ได้ยินอยู่เนาะ1 2 3 4อ่ะมือป้องป้องได้ยินอยู่ไหมคะ1สัญญาณชัดเนาะ จะบอกว่าไมค์ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าหันหลังจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ก็จะเป็นเรื่องปกติ เพราะปกติเนี่ยครึ่งระยะเนี่ยก็ถือว่าไกลเกินที่จะใช้แล้วเนาะ อะไรคือการหมุนนะ หมุนนะ หมุนหันไปอะค่ะ เราจะวิ่งเร็วๆแล้ว ไม่กล้าวิ่งอะค่ะ ลอง test สัญญาณตรงนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 120 เมตรนะคะ มันก็ไกลเกินที่เราจะใช้แล้วงานแล้วนะ เอามือปัดปัดได้ยินอยู่ไหมนะคะ โอเคระยะนี้ได้ยินอยู่ไหมไม่ได้ยินแล้วนะหันหลังคือไม่ได้ยินแล้วเปล่าไม่ได้ยินมันไม่ได้พูดจ้ะโอเค ระยะนี้ได้ยินอยู่เนาะโอเค เราจะถอยไปเราจะวิ่งนะ อันนี้คงไม่ได้ยินแน่นอนอ่ะตอนนี้ขอลองพูดนะคะ ตอนนี้ Fender Test ไหม DJI นะคะ compare กับตัว Hollyland นะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าสัญญาณได้ยินอยู่ไหมนะคะ เราก็พูดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ระยะนี้น่าจะ 10 เมตรจะถึง 200 เมตร ระยะนี้นะคะก็คือ 200 เมตรแล้วนะคะ DJI ไม่รู้ได้ยินอยู่ไหมนะคะ Fender ก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เรากำลัง test ไมค์ DJI เหนื่อยจังรอพี่รถเครื่องไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้นะคะเป็นเรื่อง test ไมค์ตัว DJI นะคะ ซึ่งจะบอกว่าที่ test ตัวนี้เพราะว่าเขาคล้ายๆตัว Hollyland เลยนะคะ โอเค เราก็ test เสียง ตัดเสียงรบกวนด้วยทุกคนที่แบบว่าเวลามีมอเตอร์ไซค์ผ่านเนี่ยได้ยินเสียงไหมคะ อันนี้เราใช้เสียง original ของมันเลย โดยที่ไม่มีการตัด noise cancelling นะคะ และระยะ 200 เมตรเฟนเนอร์ก็ test เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ได้ยินไหมอะหันหน้ามือป้องนะคะ มือป้อง1 2 3 4หันข้างไม่รู้ว่า 200 เมตรได้ยินอยู่ไหมนะคะ2 3 4อะ ที่เรา test จะบอกว่าเรา test ระยะเพราะเขาเคลมว่ามันใช้ไกลได้ถึง 200 เมตรนะคะ เราก็ test ระยะความถี่ของสัญญาณนะ แต่จริงๆแล้วเราใช้กันไม่ถึงระยะนี้แน่นอน เราใช้กันแค่แบบว่า 5 เมตร 10 เมตรก็รู้แล้วอะทุกคน
อ่ะก็จบการรีวิวของ Lark Max Duo Black ไปแล้วนะคะ Fender ก็ได้ test ระยะในการพูดถึงไมค์นะคะ ชัดหรือไม่ชัดนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือในระยะที่เราใช้งานจริงก็ค่อนข้างชัด แล้วก็ใสเสียงใสเสียงเคลียร์เนาะ Fender ได้ลองตัวไมค์ Lark Max ในอีเวนต์ตอนเปิดตัวเขาแล้วนะ จะบอกว่าเสียงดังมากๆเลยนะเขาก็สามารถตัดเสียง noise เสียงรบกวนได้อย่างเยี่ยมมากๆเลยแล้วก็เสียงอ่ะจะบอกว่าอัดมาคือเสียงใสกิ๊กเลยนะ Fender ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออตัวนี้เนี่ยน่าสนใจเลย ถ้าใครนะคะสนใจ Lark Max Duo Black นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ของ ZoomCamera นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางหน้าร้าน Zoom Camera ทุกสาขานะคะ วันนี้นะ Fender ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อยากสนับสนุนพวกเราก็อุดหนุนสินค้าพวกเราได้ที่ Zoom Camera ทั้งหมดทั้ง 8 สาขานะคะ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ ฝากร้านกล้องสีชมพูไว้ในดวงใจด้วยนะ